ปังปอนกับก๊วนเพื่อนมหัศจรรย์ น้าดา น้าดาที่มีชื่อเต็มๆว่า รุกขเทวดา มีวิมานอยู่บนต้นไม้หรือกิ่งไม้ ใจดีมากๆ และมีฤทธิ์ชอบคนซื่อสัตย์และชอบลองใจคน ท่านคอยเป็นกำลังใจและช่วยเหลือคนดีอยู่เสมอ เดิมทีในป่ามีพรรคพวกเทวดาชุกชุม ต่อมาต้นไม้ถูกโค่นลงไปมาก รุกขเทวดาส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีวิมานจะอยู่ ปังปอนเลยชวนท่านมาอยู่ใกล้ๆ น้าดาดำน้ำเก่งมาก เพราะต้องลองใจหาคนที่ไม่โลภแบบในนิทานบ่อย เลยกั้นหายใจได้หลายนาที เมื่อพบคนดี น้าดาจะแจกขวานทองให้เป็นรางวัล น้าดามีชื่อเรียกอีกอย่างว่า เทพรักษ์ด้วยครับ คุณน้าเทวดา เตะบอลออกกำลังกายทุกวันเพื่อสุขภาพที่แข็งแรง อ้าว ชู เอ๋ อ้า แย่แล้ว ตกน้ำซะงั้น ปอนต้องโดนดุแน่เลย
กำลังลำบากหรือไงปังปอน ชวิง ให้เราช่วยไหม
พี่ออกมาจากไหนอะ
ก็ออกมาจากต้นไม้สิจ๊ะ
พี่มีบ้านอยู่ในต้นไม้เหรอครับ
ใช่แล้ว
นิสัยไม่ดีนี่ เขายิ่งให้รักษาต้นไม้ มาเอาทำเป็นบ้านได้ไง
เฮ้ยจะบ้าเหรอ ฉันเป็นเทพารักษ์ก็ต้องอยู่ในต้นไม้สิ เฮ้ยชิหงุดหงิดหงุดหงิดไม่ช่วยแล้ว งอน
ว้า ปอนขอโทษ ออกมาช่วยปอนก่อนนะ นะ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  พี่เทวดาสุดหล่อสุดเท่ ว้า แง่
เออช่วยก็ได้ เงียบซะ
ปอนรบกวนหน่อยนะครับ เพราะถ้าหายไปปอนแย่แน่
ก็ได้
ต้องแต่งเครื่องทรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
จะดำน้ำก็ต้องเตรียมตัวกันหน่อยสิ
รบกวนด้วยครับ
เอาล่ะนะ
2 นาทีต่อมา
บุ๋ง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 เจอแล้ว
เร็วไปเปล่าเนี่ย
ขวานทองด้ามนี้ใช่ไหมลูก
ปอนทำลูกบอลหล่นนะครับ ไม่ใช่ขวาน
งั้นขวานเงินด้ามนี้ใช่ไหมลูก
ปะบอกแล้วทำบอลหล่นไม่ใช่ขวานไงเล่า
แหม ขอคงคอนเซปต์ตัวเองหน่อยสิ เฮ้ย อยู่ฟังเทวดาพูดให้จบก่อนสิเฟ้ย เนื่องจากปอนเป็นเด็กซื่อสัตย์ งั้นเอาถ้วยบอลโลกไปเป็นรางวัลละกัน
เย้ ขอบคุณมากครับ แต่ว่า มันจะดีเหรอครับ
เฮ้ยอยู่นี่นี่เองอ่ะ คนทั่วโลกเขาแข่งกันเลือดตาแทบกระเด็น เอามาครอบครองเฉยเลย
ตัวใครตัวมันเนอร์ฮึบ